สวัสดีครับผม JOETHz ครับ คลิปนี้เราอยู่กับเกม GTA ภาค The Ballad of Gay Tony นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ แย่แล้ว VIP ถูกลักพาตัวไปนะครับ เราต้องตามหาเธอให้ได้นะครับ เธอแสดงว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหม แสดงว่าผู้หญิงถูกลักพาตัวไปนะครับ บอกใบ้ให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร และเราจะพาตัวเธอออกมาได้หรือไม่ มาลุยกันต่อครับ ให้เราเดินทางมาที่คลับเฮอร์คิวลิสมาทำงานนะครับแหมชีวิตนี้มีแต่งานนะครับ พอเรามาถึงแล้วเราก็รัดแถวเลยนะครับแหมคนนี้บอกเลยว่ามองตากันปริบๆเลยนะ
No, not really.
<laughs> เฮ้ยหวัดดีทอยว่าไงเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน พอดีฉันกำลังจะดังแล้วนะเพื่อนเอ้ยเพราะว่าจะมีคนมาสัมภาษณ์ฉันนะฉันอาจจะได้งานใหม่เร็วๆนี้นะนอกจากคนขายตั๋วเข้าขับเวนเนี่ย ไอ้คนนี้ชื่อทอยนะครับ ทุกคนน่าจะจำได้เนาะส่วนลูอิสนะครับก็ไม่ได้สนใจนะครับ บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวขอกลับเข้าสู่โลกความเป็นจริงก่อนนะเพื่อนเอ้ยคงไม่ดังหรอกคงได้เป็นขี้ข้าเขาตลอดไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนขับเต็มแล้วเต็มได้ไงวะทุกคนเข้าไปหมดเหลือแต่กูคนเดียวอ้าวดูเหมือนว่าไอ้ทอยมันจะเกรียนนะครับไม่อยากให้ไอ้นี่เข้าเฉยเลย
What's up, T?
ไอ้ลูอิสมันก็มาหาลูกพี่โทนี่มันนี่แหละนะครับโทนี่ก็ดีใจนะเนื่องจากคนเต็มร้านเลยนะครับนี่เกเต็มร้านไปหมดเลยพวกเราจะรวยแล้วคนมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะเนี่ยเงินไหลสะพัดเลยแต่เกซี่ไม่รู้หายไปไหนแต่ช่างหัวเธอเถอะมันนั่งนี่ นายรู้ไหมว่าคืนนี้เนี่ยเขาจะมีการแลกเปลี่ยนเพชรเวนนั่นที่พิพิธภัณฑ์น่ะพวกเราจะไปเอากันและเอามาขายแบบถูกๆเลย และแกก็เลื่อน <laughs> จะไปด้วยนะครับ ลูกพี่เหมือนจะไปไม่ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมไปเองตามสเต็ปสินะเนี่ยลูกพี่ไม่ต้องไปหรอกเพราะว่าจะเป็นตัวถ่วงผม พอเราเดินออกจากคลับเฮอร์คิวลิสนะครับไอ้ยูซุปมันก็โทรมาพอดีนะครับมันจะโทรมาชวนเราไปเล่นไปดื่มมันแหละนะแต่เราก็เอ้ยโอเคเลยลูกพี่ยูซุปครับผมขอยืมเฮลิคอปเตอร์หน่อยครับจะเอาไปปล้นนะครับนี่ยูซุปบอกว่าโอเคได้จัดไปเลยไปเอาที่ลานจอดฮอของฉันเลยนะ ในภารกิจนี้ครับเราก็เดินทางไปที่ลานจอดฮอของไอ้ยูซุปผู้ร่ำรวยนะครับพอเราไปถึงแล้วนะครับเราก็จะได้เจอฮอสุดสวยเลยนะครับเป็นสีทองเลยนะนี่เราอยากได้ฮอที่มันไม่เด่นนะครับแต่มันโคตรเด่นนะครับเนี่ย <laughs> สีทองเลยทีเดียวเชียวและเราก็ต้องเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิตันนี่พอเรามาถึงแล้วนะครับก็จะได้ลงไปด้านล่างนะครับก็คือเราจะไปแอบดูพวกมันส่งของกันนะครับก็คือจะไปปล้นอีกทีหนึ่งนั่นแหละนะครับนี่และพิพิธภัณฑ์นี้ครับก็คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะธรรมชาตินะครับมีไดโนเสาร์ด้วยนะข้างในสวยจัดเลยนะครับแต่ มีคนไม่ดีครับมาแลกเปลี่ยนเพชรกันนะนี่พี่นิโก้กับจอนนี่นะครับโอ้ยลมมันกลมนั่นเนี่ยยิงแม่งเลยละกันนะขโมยเพชรพวกกูมาเฮ้ยอย่าขยับนะเว้ยถ้าไม่โง่ก็ตายซะหมายความว่าไงวะนี่พี่จอนนี่เอาเงินไปนะครับแล้วเราก็สาดกระสุนแล้วก็ต้องกระโดดเข้าไปข้างในนะครับนี่เลยไอ้สองเพชรก็ตายนะในภารกิจนี้ นี่ส่วนพี่นิโก้กับจอนนี่ก็ไปอีกทางหนึ่งนะครับส่วนเราต้องวิ่งตามเพชรนะครับไอ้หมอนี่ที่มีเพชรนะมันชื่อว่าไอแซคนะครับเป็นคนชาวยิวนะครับไอ้คนนี้ เฮ้ยได้เพชรแล้วเว้ยไอ้คนนี้มันก็ บอกกับลูอิสนะครับว่าเฮ้ย เดี๋ยวเราจะมาแบ่งเพชรกันนะคนครึ่งๆอะไรเงี้ยอย่าฆ่าฉันนะพาฉันออกไปด้วยนี่ ส่วนลุยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้พวกมันขโมยเพชรของกูมานะเพื่อนกูแค่มาเอาคืนเท่านั้น และหลังจากที่เราได้เพชรแล้วนะครับก็หวานหมูนะครับเราก็แค่ออกมาเลยนะไม่ต้องสู้กับเจ้าหน้าที่นะครับแต่พอเราออกมาด้านนอก <laughs> เจ้าหน้าที่รออยู่กันตรึมเลยนะครับตอนแรกนึกว่าจะออกมาแบบชิลๆนะครับเนี่ยนี่แล้วก็ฮอของไอยูซุปนี่ผมเพิ่งดูนะครับเนี่ยเฮ้ยมันโหดขนาดนี้เลยแล้วเนี่ยโอ้โห นี่มันรถถังบินได้ชัดๆเลยนะครับมีอาวุธครบมือเลยนะพอเราขับออกมาได้นิดนึงแล้วนะครับแล้วก็โทรบอกลูกพี่โทนี่นะครับโทนี่บอกว่าเฮ้ยได้ของมาแล้วก็เอามาได้เลยนะเดี๋ยวหาวิธีสั่งเมาอยู่ตอนเนี้ยอ้าวซะงั้นเชียวพอวางสายเสร็จแล้วก็ต้องมายิงฮอของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับที่ตามเรามานะถ้าไม่ยิงไอ้ดาว4ดาวมันจะไม่หายไปด้วยนะครับยิงประมาณสัก3ลำนี่แหละนะยิงยากเอาเรื่องเหมือนกันนะครับต้องเล็งเป้าด้วยนะครับแต่มันไม่มีเป้านะครับประเด็นเนี่ย <laughs> หลังจากที่เราจัดการเจ้าหน้าที่ได้นะครับหนีจากตำรวจได้ก็เอาฮอมาส่งที่ตรงนี้แหละนะครับและโทนี่เหมือนกับนัดกันไว้นะครับโอ้โหมาทันทีเลยทีเดียวเจียว เฮ้ยโทนี่ ผมได้เพชรมาแล้วโอ้นายก็ทำดีนะเนี่ยเดี๋ยวขอเอาไปเก็บไว้ในตู้เซฟก่อนแล้วกันนะได้ครับลูกพี่เอ้ยแต่ดูเหมือนว่าทุกคนจะขับรถหนีผมเลยนะครับเนี่ยเอาได้ของแล้วไปเลย พอเราขับออกมาไอ้ยูซุปก็โทรมาเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณมันนะว่าที่ให้ยืมหอนะครับส่วนมันก็ขี้โม้นะครับว่าเฮ้ยกูนี่แหละก็คืองูเห่าที่ฝังพิษไปในตัวแกแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะแค่นี้แหละโม้ให้ฟังเฉยๆและต่อไปให้เราเดินทางไปที่บ้านของลูกพี่โทนี่นะครับมาบ่อยนะครับเนี่ยแต่นี่จะเป็นภารกิจที่ต้องชี้เป็นชี้ตายตอนนี้แย่แล้วนะครับเกรซี่ถูกลักตัวไปและไม่รู้ว่าแกหายไปไหนด้วยงานเข้าเลยทีเดียวเชียวนะครับและหลังจากนั้นสองคนก็เถียงกันนะครับว่าลูอิสนี่มันไม่ชอบเกรซี่คุณคงไม่ไปช่วยเธอหรอกนะเถียงกันไปเถียงกันมาครับโอ้โหโทนี่ถือปืนเลยนะครับตอนแรกจะยิงลูอิสนะครับแต่ไม่กูนี่แหละตัวถ่วงมึงกูจะหายไปจากโลกนี้ขอโทษด้วยนะลูอิสอ้าวปืนไม่มีลูกครับจังหวะนี้โดนตืบเขาให้ โอ้ยไอ้แก่เฒ่าเอ้ยอะไรวะเนี่ยคุณทำเวรอะไรเนี่ยเกือบตายเลยนะเมื่อกี้น่ะลุกขึ้นมาลุกขึ้น นี่แล้วก็บอกว่าให้ตั้งสตินะครับโทนี่ตั้งสติหน่อยซิแล้วเราจะไปช่วยเกรซี่กัน นี่โทนี่ก็เดินแบบไร้วิญญาณไปนะครับแต่เราจะได้ไปกับโทนี่นะในภารกิจนี้ และในภารกิจนี้เราต้องเดินทางไปเอาฮอก่อนนะครับก็คือจะเอาฮอไปตามหาเกรซี่นะครับและเมื่อกี้เหตุผลที่โทนี่มันยิงปืนไม่ออกเพราะว่ามันลืมปลด safe ปืนนั่นเองครับไม่งั้นน่าจะตายไปแล้วนะครับและพวกที่ลักพาตัวเกรซี่ไปน่าจะเป็นแก๊งที่อยู่ในดุกนะครับนี่เป็นเมืองดุกนะไม่ใช่ปลาดุกนะครับคนละสำเนียงกันนะครับและน่าจะเป็นคนที่เคยบาดหมางกับพ่อของเกรซี่นั่นเองครับและอีเกซี่นี่มันก็เป็นคนสำคัญด้วยนะครับเกซี่ก็คือลูกของหัวหน้าแก๊งอันเชลอตติเลยนะครับเราก็ต้องไปช่วยเนาะแต่ในภารกิจนี้ครับเราต้องไปตามหาแหล่งกบดานของคนที่ขโมยตัวเกซี่ไปนะครับก็คือต้องหาให้ได้นะว่าใครเป็นคนเอาไปนะครับนี่พี่เสื้อเขียวจำได้ปะไอ้คนนี้ก็คือแพ็กกี้นั่นเองครับแหมโลกมันกลมจริงๆเนาะ <laughs> แล้วเราก็ต้องสะกดรอยตามไอ้แพ็กกี้ไปนะครับนี่ GTA ภาคหลักนะไอ้แพ็กกี้เนี่ยภารกิจมันจะเชื่อมโยงกันนะครับแล้วก็ขับตามไปเรื่อยๆนะครับว่าแพ็กกี้มันไปเอาอีเกซี่ซ่อนไว้ที่ไหนนะครับขับยันเช้าครับทุกคนนะมาดูกันว่าเช้าจริงหรือเปล่านี่เลย <laughs> เมื่อกี้ยังมืดอยู่นะครับตามไปจนเช้านะบอกเลยนะครับแพ็กกี้นี่ชีวิตประจำวันมึงเนี่ยขับรถรอบเมืองหรือเปล่าเนี่ยนี่ในที่สุดครับแล้วก็เจอแหล่งกบดานแล้วนะครับแต่เราจะไม่ลงไปพาตัวเกซี่ออกมานะครับเราจะถอยออกมานะเพราะว่าได้รู้จุดแล้วนะครับโทนี่มันก็จะส่งข้อความไปบอกคนที่จะมาช่วยอีกทีหนึ่งนะครับก็คือมันจะมีคนมาช่วยอยู่นะ3ภาคนี้นะครับมันจะเชื่อมโยงกันนะครับนี่แล้วก็เอาฮอมาจอดนะครับตรงนี้เลยก็คือกลับมาแหละพูดง่ายๆนะครับแค่เป็นชี้เป้าเฉยๆนะครับในภารกิจนี้และโทนี่กับลุยส์ก็จะแยกย้ายกันกลับนะครับเพราะว่าเสร็จงานแล้วเนาะโทนี่มันก็ขับรถกลับเลยนะครับนี่ขับรถปาดหน้าลุงด้วยทิ้งเราอีกแล้วเนี่ย ขอระบายอารมณ์นิดนึง ต่อไปเราก็ไปรับภารกิจกับโมลิพี่ชายบรูซี่นะครับนี่เข้าไปถึงนะครับมันกำลังซ้อมมวยกันอยู่แต่ไม่ใช่นะครับมันกำลังเล่นหมากรุกกันอยู่นั่นเองครับนี่เอาไปไหนดีวะเนี่ยอุ้ยนี่เลยครับเดิน มามึงโดนกูแน่แต่ดูเหมือนว่าพี่ชายนะครับมันจะมีสูตรนะนี่ ลูกคาด งานเข้าแล้วเมือง นี่ดูกันว่าบูซี่นะครับจะแพ้หมากรุกนั่นเองเนาะและไอ้โมลี่ก็ชวนเราออกไปเลยนะครับแต่บูซี่นี่มันเศร้าแปลกๆนะเนี่ยมันจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ และโมลี่มันก็บอกให้เราไปที่ลานจอดฮอนะครับและในระหว่างทางมันก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าเฮ้ยเราจะไปที่งานแข่งกันนะเพราะว่ามันจะมีแต่คนรวยมาแข่งกันมีแต่ลูกคุณหนูสุลต่านทั้งนั้นเลยนะถ้าเราแข่งชนะเราจะได้เงินรางวัลมหาศาลเลยและฉันจะเข้าร่วมด้วยแต่นายต้องไปเข้าร่วมด้วยเราจะได้มีโอกาสชนะมากขึ้นและการแข่งนี้นายต้องทำเพื่อฉันเพราะว่าแกติดหนี้ฉันอยู่อ่ะลูอิสติดหนี้เหรอเนี่ยมันก็เพิ่งรู้นะครับแต่ก็น่าจะใช่นะเพราะว่าไอ้ลูอิสมันก็ต้องทำตามนะครับและโมลี่มันก็เสนอด้วยนะครับว่างานนี้จะเป็นงานสุดท้ายถ้าทำได้เราก็จะไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วนี่เลยแล้วก็มาที่ลานจอดฮอนะครับผู้เข้าแข่งขันก็มาขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะครับโมลี่มันก็ไปด้วยนะครับเฮ้ยทำไมน้อยจังเนี่ยมี3คนเองเหรอมันรวมหัวโกงปะเนี่ย Lady and Gentlemen โดดเลยอ้าวงั้นเชียวนะครับโดดไปครับทุกคนนะไปร่วมงานแข่งขันกันในภารกิจนี้อยากให้ดูยาวๆนะครับเพราะว่าโคตรมันเลยนะครับอารมณ์เหมือนเราเล่น GTA ออนไลน์เลยนะครับแบบเล่นกับคนอื่นเนาะนี่มีผู้เข้าแข่งขัน4คนนะครับในขั้นแรกครับแล้วก็โดดร่มมาก่อนนะครับแล้วก็มาเลือกเรือนะตอนที่เราเลือกเรือผมแนะนำให้เราเลือกเรือคันใหญ่ห้ามเลือกเรือคันเล็กแบบผมนะครับทุกคนนะผมบอกคุณแล้วนะเพราะว่ามันขับโคตรช้าเลยนะครับนี่มีคนมาแย่งด้วยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่สนนะครับขับออกไปเฉยเลยนะครับนี่แนะนำให้เอาคันใหญ่นะห้ามเอาคันเล็กเพราะว่ามันขับได้โคตรช้าเลยนะครับในระหว่างทางครับเราก็เกรียนได้ครับแบบนี้เลยนะมึงเปิดโปรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แล้วก็อันที่สองครับก็คือขับรถนะครับนี่ขับรถนี้มันมากเลยนะครับตัดให้ดูทุกช็อตเลยนะครับที่มีไนโตรนะครับบอกเลยว่าโคตรสุดนะ <laughs> แต่รถในเกมมันไม่มีเหรอแสดงว่าต้องไปแต่งนะครับเนี่ย นี่ครับฟังเสียงฟังเสียงมีโอกาสติดดาวได้นะถ้าไปขับรถชนตำรวจนะครับนี่เส้นชัยก็คือสวนสาธารณะกลางเมืองนี่แหละนะครับพอเราชนะแล้วนะครับโมลิมันก็จะมายินดีกับเรานะครับแต่มันบอกเรานะว่าเหลืออีกงานนึงอ้าวลูกพี่บอกว่างานนี้งานสุดท้ายไม่ใช่เหรอไม่เหลืออีกงานเดียวเราจะไปขโมยรถกันไปเจอกันที่บ้านของบูซี่นะ
Yeah, all right, bro. I gave my word.
ในภารกิจต่อไปครับเราจะได้เจอกับพี่ชายที่กำลังทรมานน้องชายอยู่นะครับให้วิดพื้นนะไอ้ Mori Kibbutz เนี่ยโหดจริงๆนะครับเนี่ยบูซี่สงสารมึงจริงๆที่ได้พี่ชายแบบนี้นะครับนี่ลุยก็รู้สึกเห็นใจบรูซี่นะครับแต่ดูเหมือนว่าพี่ชายมันจะไม่สนใจเลยนะครับนี่ลุยก็บอกว่าเฮ้ยตอนเด็กๆนะฉันเคยเอามีดแทงผู้ใหญ่ที่เคยมาลวนลามพี่สาวฉันด้วยนะพี่สาวของลุยส์ชื่อเลตาเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยโอ้นายนี่มันโหดจริงๆฉันจะทำเกินไปก็ได้นะเพราะว่าไม่อยากจะโดนจ้วงแบบนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปทำงานกันดีกว่านะเดี๋ยวฉันจะอยู่ไม่เกิน50นะ บูซี่เหมือนเดินมีอะไรติดตูดมันนะครับเนี่ยพอเราขึ้นรถแล้วไอ้โมริมันก็จะมอบหูฟังบลูทูธให้กับเรานะครับน่าจะเป็นหูฟังโซนี่นะครับเนี่ยว่าไปนั่นครับโฆษณาด้วยไม่ได้โฆษณาสักบาท <laughs> นี่แล้วก็ขับรถนะครับพาทุกคนไปขโมยรถนั่นเองครับนี่บอกได้เลยว่าร้านนี้มึงจอดรถชิลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยพอเรา ขับไปถึงที่ขโมยรถนะครับก็ได้เจอกับสายด้วยนะครับไอ้สายคนนี้มันก็ชี้จุดนะครับว่าตรงไหนควรขโมยนะครับเราเอาเงินให้มันมันก็เดินไปแบบชิวๆนะครับอย่างง่ายเลยนะนี่และในภารกิจนี้ครับเราต้องมากดรถให้กับ3คนนั้นด้วยนะครับ3คนรวมกับเราเนาะ นับผิดนะเนี่ยอีกคนคือใครวะเนี่ยผีหรือเปล่า <laughs> นี่เราก็มากดรถนะครับเราจะได้รถคันขาวคันนี้นะครับโคตรสวยเลยนะแล้วก็โคตรแรงด้วยนะครับบังคับดีๆด้วยนะครับนี่แล้วเราก็ต้องขับรถตามไอ้พวกโมลิไปกับบรูซี่นะครับนี่ในระหว่างทางนะครับมันเหงาเกินไปนะครับไอ้โมลิมันก็เลยทำแบบนี้ครับทุกคนรอดูนะว่ามันทำอะไร <laughs> ส่งรถธรรมดาไม่ชิวนะครับมันก็เลยโทรเรียกตำรวจให้มาไล่เราเฉยเลยนะครับมันบอกว่าเอ้ยก็อาจจะมีตำรวจมาด้วยนะก็เพื่อทำให้พวกเรานี่สู้ซ่าขึ้นมาสังงั้นเชียวนะครับ <laughs> โทรแจ้งตำรวจว่ากูขโมยรถอยู่นะครับมาจับกูหน่อยนะอยากขับหนีตำรวจอะไรงี้นะครับแล้วก็ขับหนีตำรวจไปให้ได้นะครับแล้วก็จะมีอีกฉากหนึ่งนะครับฉากหนีตำรวจตรงนี้เลยนะโคตรมันเลยนะครับนี่ขับขึ้นมาบนเรือสินค้าแบบนี้นะครับนี่เป็นจุดกระโดดใหม่เลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยว้าไม่ธรรมดาครับจุดนี้รู้สึกว่าชอบภารกิจนี้มากนะครับนี่พอเรามาถึงตรงนี้ก็จะรอดจากตำรวจแล้วนะครับแหมมึงโทรเรียกตำรวจนี่กูเพิ่ง <laughs> คิดออกนะเนี่ยบทแบบนี้ก็มีด้วยโคตรโหดหลังจากนั้นครับทุกคนก็จะเฮกันนะครับนี่แล้วโมลีนะครับมันก็เหมือนจะอยากคุยกับลูอิสต่อนะครับนี่ลูอิสบอกว่าเฮ้ยงานจบแล้วเราหายกันเจ้ากันนะไม่มีอะไรต่อกันแล้วโมลีบอกว่าเฮ้ยมันยังไม่จบหรอกไอ้หนูฉันอยากจะให้แกน่ะกลายเป็นลูกน้องของฉันนะฉันมีอะไรสอนแกอีกมากมายนี่เหมือนมันจะไม่ยอมจบนะครับอยากจะใช้ลูอิสต่อนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับลูอิสก็บอกว่าเฮ้ยบรูซี่สั่งสอนพี่ของมึงหน่อยสิแต่โมลี่นะครับก็ยังไม่สำนึกนะครับก็เลยไปจับหัวบรูซี่นะครับว่าไอ้หัวมัสเป็นโล่แบบนี้น่ะเหรอมันจะกล้าทำอะไรฉันงั้นเหรอ บรูซี่ก็เหมือน ทนไม่ไหวแล้วนะครับนี่เลย โอ้โหอลังการมากครับฉากนี้บอกเลยว่าเหมือนอั้นมาตั้งแต่ต้นเกมนะครับเนี่ย <laughs> ชกเข้าไปปากแตกนะครับนี่แต่ก็ยังดีกันอยู่นะเหมือนมันจะไม่ได้โกรธกันเลยนะครับเรื่องนี้ห้ามบอกแม่นะเดี๋ยวพากูกลับบ้านด้วยไว้เจอกันนะไว้เจอกันที่ครับนั่นแหละ นุ้ยก็เหมือนเอือมละอากับสองพี่น้องพวกนี้มาก ต่อไปครับให้เรากลับมาที่บ้านนะครับนี่ก็จะได้เจอกับแม่ของเราทำอาหารเลี้ยงอัลบาโดกับเอนริเก้อยู่นะครับไอ้สองเกอร์น้ำเงินแดงเนี่ย <laughs> มอเตอร์น้ำเงินแดงหรือเปล่าเนี่ย นี่มากอดกับแม่นะครับเฮ้ยมากินข้าวกันนี่ และลูอิสครับก็บอกว่าเฮ้ยพวกเรามีงานนะต้องรีบไปแล้วไม่มีเวลาทานข้าวแล้วไปรอกันที่รถนะ ก็บอกลาจุ๊บกันนะครับแล้วลุยก็เอาตังค์ให้แม่นะครับส่วนแม่ก็บอกว่าเฮ้ยจะไปทำงานไม่ดีเหรอลูกอยากจะให้ไปเรียนนะหรือว่าทำงานที่ดีกว่านี้แล้วก็เถียงกันนะครับนี่เราก็ได้รู้นะว่าแม่ของลูอิสตกงานอยู่นะครับตอนนี้และแม่ก็ต้องกลืนน้ำลายแล้วก็ต้องรับเงินลูอิสไว้ และในภารกิจนี้ครับเราต้องไป รับงานกับอัลบาโดแล้วก็เอนริเก้นะครับเป็นงานขนแป้งนะทุกคนนะ <laughs> เฮโรอีนนั่นเองครับไปกันลุยกันเลยแหมงานดีๆไม่ทำนะครับเนี่ยชอบงานขนแป้งนะครับ <laughs> ถ้าอยากขนแป้งต้องมา GTA นะครับเกมนี้แล้วเราก็พาพวกมันมาที่ใต้สะพานโบราณนะครับนี่มีนัดขนแป้งขนาดใหญ่เรียกว่าได้นะครับขนกันโต้งๆแบบนี้เลยเลือก และในภารกิจนี้ครับเราก็ตามเอลิเก้ลงไปด้านล่างนะครับนี่เดินลงมายังไม่ได้ขนเลยนะครับอยู่ดีๆก็มีแก๊งคู่แข่งของแก๊งนี้นะครับแต่เขาไม่ได้บอกว่าแก๊งไหนนะครับนี่มันก็จะมาขโมยแป้งนั่นแหละนะครับนี่แล้วเราก็ต้องหาวิธีหนีนะครับไม่ได้ช่วยใครเลยนะก็คือต้องเอาตัวรอดแล้วก็หนีออกไป3คนจากตรงนี้ให้ได้นะครับนี่มันก็มาทุกทิศทุกทางเลยนะครับแล้วก็มาขึ้นรถกับเอนดิเก้นะครับส่วนข้างหน้าจะเป็นอัลบาโดนะครับที่ขับรถไปเนาะแล้วก็ขับรถตามไอ้อัลบาโดไปนะครับและตอนที่เราขับรถหนีออกมานะครับดูเหมือนว่าตำรวจจะไม่ได้ไล่จับเราด้วยนะครับเหมือนเราจะใส่ฟิล์มดำนะครับคิดว่า <laughs> และในระหว่างทางครับสองคนนั้นมันก็เหมือนงอนเราด้วยนะครับว่าที่ต้องมาขนยาแบบนี้ก็เพราะลูอิสนั่นแหละนะลูอิสได้งานดีอยู่คนเดียวนะครับสองคนไม่มีงานทำก็เลยต้องมาขนยานี่แหละ สองคนนี้พูดแบบเดิมเลยนะครับแสดงว่ามันบ่น2รอบแล้วนะว่าไม่มีงานทำ